สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง ช่วงจะค่ำแล้วนะครับสามโมงกว่าจะสี่โมงแล้ว นะครับมื้อนี้เดินทาง มาหาพ่อเมืองลาว นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง ถามมาหลายนะครับผม มาหาพ่อตั้งแต่ตองงวดพี่น้องนะครับอ่า มาหาพ่อวันจันทร์ที่แล้ว นะครับ พ่อก็ให้ตองงวดแล้วงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับบ่าวเฒ่ากระย่ำบอก เอฟ ซี ว่า นะถ้าพ่อฝันล่ะ มักไปเที่ยวเพื่อนบ้าน นะครับผม วันจันทร์ที่แล้ว
หกห้า
หกห้านะครับ พ่อเพิ่นให้สองห้าหกห้าหกหกห้าเนาะ
ค่ะ
เออ หกห้าพี่น้องมาหกห้าอยู่ <laughs> มื้อนี้นะครับเอาพ่อ ได้หยังมาฝากเนาะเดี๋ยวจังจุดเด้อพ่อเด้อ
เออได้หน่อไม้
มาพี่พ่อ
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs> มาพี่มาพี่พ่อ
ท่านผู้ชมพามาหาพ่อเมืองลาวคือเก่านะคะ
มาพี่ก่อนครับผม เออ
แค่วันมาถึง
สวัสดีครับพ่อ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องพุ่นนะพ่อได้หยังมาให้เอาพ่อยกให้
ค่ะ
เอฟ ซี เบิ่งได้พ่อ
โอ้หน่อไม้เด้อนี่เด้อนี่หน่อไม้ครับ
หน่อไม้ไร
ปาด
ดอกแค่ให้บ้าวเฒ่าไปแกงส้มกับแม่หมู
หน่อไม้
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
หน่อไม้ไล่บ่พ่อ
แกงส้มหน่อไม้ไร
หน่อไม้ไล่กับดอกแค่
เออ แกงส้ม
เอาขอบคุณพ่อหลายๆ
สิกล้ากินบ่เนาะพ่อมันจะบ่ไล่บ่
บ่บ่เป็นหยัง
บ่
เอา
บ่ไล่ติพ่อ
พี่น้องมี เอฟ ซี เพิ่นฝากน้ำใจไม่พ่อน้ำอยู่ครับผม นะครับเอาพ่อ
เออเออ
นะเพิ่นว่าเล็กๆน้อยๆเด้อพ่อเด้อบ่ต้องไหวลูก
เอออ่ะ
แล้วก็มี
หรอกครับผม
เอฟ ซีแม่หมูเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ฝากมาให้คุณพ่อนำกัน
เออ นี่ครับ เออ
ครับครับเอา
เพิ่นถูกลาวพัฒนามือวันจันทร์นะคะหกห้าค่ะ
เออ เพิ่นเอา เพิ่นเอาความฝันพ่อ
โอ้
มาหาพ่อวันจันทร์ที่แล้วนะพ่อเนาะ
แม่น
ความฝันพ่อไว้ ผู้ชายสองคน
ผู้ชายสองคนถึก
ค่ะ
เออ
จ้องจับ
มาขอกินข้าว
มาขอกินข้าว
เออ
ขอกินน้ำเท่
ค่ะ
ขอกินน้ำเออ
แรกเออกับปิ้งหมูแน่ใส่
เพิ่นว่าเพิ่นถูกจองจำหกปี
ค่ะ
หกปีจังสิพ้น
เออ เออ นี่ใช่ล่ะที่พ่อเขียนให้
เด้
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
หกปีจังสิผ่าน
ค่ะ
ถึกจ้องเศร้าถึกจ้องจำเพิ่นว่า
นี่ครับท่านผู้ชมนี่
เออเด้
อันนี้ที่พ่อ งวดวันที่หนึ่งนะพี่น้องเด้ออันนี้ความฝันพ่อ นะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาหาพ่อตั้งแต่ตองวดท่านผู้ชม เอฟ ซี เพิ่นเลยว่าเอานะครับผู้ใดมักเพื่อนบ้านเพราะว่าฝันพ่อมักไปออกลาวพัฒนากะหาหกมาหกหามาตัวเน้นพร้อมนะพ่อเนาะ
แม่น
<laughs> เอามื้อนี้ ฝันไปพ่อมื้อนี้
ฟันกับฟันนี่แต่เฒ่าพ่อนั่นแหล้วเอาปืน
ฝันเห็นถ้าพ่อบ่พ่อ
เอาปืนมาสองบอกแต่ว่าแยกออกพ่อเป็นคนเมียน
ครับ อ่า
อืม
บาดนี้เลยเดมาใส่หัวพ่อบาดนี่เอาเจ้าเดมาสั่งละพ่อสนอก
อืม อืม
ป้อมโหลดห้ามถือคอยตายเสียจังได
เออ
พ่อบ่ทันได้ถอดแนวห้องดอกแก๊บมันออก
เออ
แตกแต่ดอกแก๊บเราว่ามันบ่
เออ
อืม
เข้าในมือเราว่า
อืม
พ่อยกลองเบิ่งซื่อๆซั่น
เอาพี่น้อง หาผู้ใดมักอ่าเพื่อนบ้านเฮาวันจันทร์นี้เนาะ
ค่ะ
เออ
วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้ก็เลย
พ่อ
มาหาพ่อ
พ่อมักนั่นศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
คือ
อ
คือืเอ่อจึงไหนคือตีเป็นศูนย์แปดห้าพ่อ
ม
พ่อก็หา
พ่อห้า
ปืนแปดเด้แล้วนั่นตายแล้วแล้วเป็นศูนย์
ปืนแปด โอ
โอ้
เป็น้เด้
พ่อเลยมักศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ความฝันพ่อศูนย์แปดห้าพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ อ่าเดี๋ยวพ่อจะจุด ธูปนำพี่น้อง
บัดนี้พ่อ
ปู่ท่านได้กลับมาจาก ไปเที่ยวบ่พ่อหรือจังใด
เพิ่นไปเที่ยว
เลขธูปปู่เออ
ปูละมาจากเมืองลาวบ่ค่ะพ่อ
ปู่ปู่กลับเมืองลาวท่านได้มาบ่
ปูไปจำศีลอยู่พุ่น
เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นจำเด้
อ่า
โอ้ค่ะ
ออกพรรษาพุ่นจังสิมา
เออ เออ
อยู่เดินเด้
สะออนเนาะไม่นะพ่อเนาะอันนี้
เอาไม่
ปาดพี่น้องปุ่นอ่ะ
ในหมูซีมังสกรได้ครับมันยังอยากคมได้หลาย
จ้าพ่อ
ต้มไม้บ่พ่อ
ต้มไม้จัง
โอ้
หน่อไม้
แกงดอกแค่
ขอบคุณหลาย
แล้วก็ดอก
ๆเด้อค่ะ
ขาว
แค่
พ่อ
เต็มทีบ
ค่ะ
นี่แหละครับ
ต้อยใหญ่คนเด้
อื
โอ้ยขอบคุณฝากขอบคุณแม่เพิ่นน้ำเด้อพ่อเด้อฝากขอบคุณแม่เพิ่นน้ำเออขอบคุณคุณแม่
ม คุณพ่อเพิ่นใจดีนะคะ
เออเทิงอ่า น้ำไม่สมก็ได้เออน้ำไม่สมก็แซ่บ
หน่อไม้ส้มก็ได้ หน่อไม้สดก็ได้
เออ
ที่แรกว่าจะเอาน้องไม่สมห้วยเปลี่ยนแนว
ค่ะ
เอาน้องไม่ต้มห้าเบ้าเท่าแม่หมูแกง
ค่ะ
เออ
บอกผลซีมึงในเด้อต้มไม่จังแกงแล้วว่า
เออ เอาแต่ว่าความฝันนี่ลงให้
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นเป็นลาวพัฒนานะพ่อเนาะ
แม่น
ศูนย์แปดหานะพ่อเนาะ
ศูนย์แปดห้า
เอาพ่ออาจจะจุดเลขถูกขอปู
บัดนี้ พ่อจดเสียงแล้วบัดนี้ฝันเมื่อคืนผู้เฒ่ามาขอกิน
อ่า
ขนมเฒ่าได้สักหัวสั้นงอดงอดมียิงพ่อเลยป้อนขนม
จุดจุดไอ้เขียนตัวใดเสียงก็พ่อ
อืม ศูนย์
ไอ้ศูนย์แปดห้านี่แล้วหรือมันเรียกเข้าแล้วว่าจังว่าคืออาจารย์
เขียน อืมนี่ฝันว่ายังไงพ่อฝันว่ายัง
อืม
ฝันผู้เฒ่ามาขอกินขนม
ไง อ
พ่อแล้วเอาขนมืให้กินป้อนป้อนอย่างนี้เมื่อคืนนี่
ม ครับ ครับ
สั้นงอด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 อยู่
อืม
อืม ผู้เฒ่าเฒ่าคักแล้วแม่นบ่
อืม
เฒ่าคักแล้วว่า
พ่อ
อืม
มันลอยพุ่นล่ะคือไม่
อืม
อืม
ยิง
อืม
จะจอยหัวนี่งอกขาวจนพ้อนอยู่คนน้อยๆบางๆ
ครับ
เพิ่นมาขอกินข้าวติพ่อ
มาขอกินข้าวหรือหรือพ่อสวดมนต์แล้วพ่อแพ่แม่ตายพ่อจังนางคู่มือเด้
ฝัน อืม
ค่ะ
อืม
มือไหนกันพ่อผู้ชายสองคนนะก่อนวันผ่า
อืม เอา
พ่อก็แพ่แม่ตาย
ให้พ่อเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้พ่อว่าศูนย์แปดหานะพ่อเนาะ
แม่น
พ่อแต่อ่าฝันแล้วเขียนเลขเสียงเพราะว่าผู้เฒ่าผู้ยิ่งมาขอกินเขาว
ก่อนก่อนมือนั่นพ่อฝันยังเสร็จเด้พ่อเฒ่าฝันเล็กน้อย
เออ
กำลังค้านดื้อแต่เด้
อืม
พ่อแล้วเอาเงินเหรียญบาทวางไว้ดำๆนั่น
อืม
จ้ะ
วางไว้แล้วหาเงินบ่เห็นบาทนี่เอา
อืม
เงินอยู่นี่กูไปใส่ท่านดอกมันที่ใส่ปาก
อืม
มึงไปอมเงินกูให้หยังท่านดอกคายออกคายออกมาแล้วไปนับมึงได้สิบแปดเหรียญ
อืม อืม
อืม
หากออกดีๆท่านดอกหากมาอีกกับมีอีกเหรียญหนึ่งตกลงมา
อืม อืม
พ่อแล้วเรียกตาซ้อยมันกินเอาล่างท้องมึง
อืม เออ อืม
มา คืนที่สองมาจังมาฝันเห็นเท่าพ่อเนี่ย
เออเอาพ่อให้พ่อจุดถูกพี่น้องแต่ว่าพ่อให้เขียนให้คือศูนย์แปดหามันบ่พ่อ
อืม
แปดห้า
เอาเลยสิบแปดไอ้ที่เด็กหน่อยค่ายออกมาจะบนบอก
จักแล้วหามันมาบังแล้วมันซี่ใส่ปากมันมันมันอมไว้
อ่า อ่า
เงินนั่นมึงคายออกเดี๋ยวนี้
ค่ายออกมา
<laughs> ดอกคายออกหน้าเพิ่งได้สิบแปดเหรียญ
ค่าย เอาเดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี นำ
คายไปลงมาอีกเหรียญสุดท้าย
อืม
แย่เข้ามาเอา
อืม
ไปหาเซี่ยวฝันได้หามเซี่ยวมันล่มขาเนี่ยมุนเบิด
อ่า เอาให้พ่อจุดธูปท่านผู้ชม
อืมค่ะ เอาท่านผู้ชม
นะครับผม ท่านผู้ชมเมืองพี่น้องฝนตกแห้งคัก แต่ว่าบ่าวเฒ่ามาทางไอ้มาจะตะอุดรบ่มีฝนนี่พ่อ
บ่มีติ
อันนี้น้ำป๊าดน้ำหัวตะลงฝนตกแห้งได้ไหมเนาะพ่อ
แม่นโอ้ตกแห้งคัก
ตกแห้งคัก
ปลาคือเอามาให้หลายแถพ่อ
น้องไม่ป่ะใส่ละแม่หมู
บ่หลายดอก
เบิ่งเบิ่ง
พูดตั้งสามอัน
เออพูดนะพี่น้อง
พูดน่ะ
พ่อเพิ่นเอาให้
สี่อันพูดน่ะ
ป๊าดอันนี้ นี่ไหม
อืม
พูดนะ น้องไม้น้องไม้ไรมาเนี่ย
แล้วก็คนตัว
แม่นระวังมันไหลเด้อื
อ มท่านผู้ชม
จะไหลเจ้าเด้อบ่าวเฒ่า
ดอกแค่ลวกกินกับป่นกับแซ่บพี่น้อง
จ้ะ
แม่น
ขอบคุณ
ต้ม
แม่ นะครับขอบ
เพิ่นหนึ่งก้อนแมันบ่จ้ะ
เพิ่นหนึ่งเอา
พี่น้องจังถามมาเบิง
เพิ่นบ่ได้ต้มแล้วหนึ่ง
ใส่ซีมันก่อน
สาธุเด้อปูเด้อปู
จังว่าแจ๊ซี่มึงดูแม่หมูขมขมบ่คันเมื่อแล้วก็ต้มไม่รสจะข้าวหั่น
อย่าซีมันก่อน
ปูเพิ่นไปเที่ยวยังท่านได้กลับมาบ่พ่อเพิ่นเลยให้ท่านนี่อ่าเลขทูปท่านนี่แม่น <laughs> อาสาธุเด้อปูเด้อนะพี่น้องเนาะ
มันจืดเลยนี่เหรอพ่อ
เออ
จืดแล้วบ่
จ้ะ
เออจืดไปแล้วก็
อืม
แกงเลยได้แล้ว
พอดีแหละมาแรกซื้อกบเมียปนน้ำเบาเถอะ
อ่า
เออ
เออกบไปปนเนาะ
กบอยู่บ้านนั่นอยู่ไสน่ะ
เออ
น้องหลวง
เจเพิ่นว่าเพิ่นมีหมูเพิ่นว่าจะ เพิ่นว่าจะย่าง ย่างหมูพี่น้องมื้อแลง แต่ว่าพอดีได้ได้หน่อไม้พอเดี๋ยวซื้อซื้อกบร้านนั้นไปต้มป่นน้ำพี่น้อง อืม
แม่นต้มกบปน
ซื้อกบอยู่ซองดาวไหม เขาเจ้ากบมาขายหอยอันตอนนั้นเต็มอยู่
เอา
เออ
เดี๋ยวแวะตลาดซองดาว นะครับผม เดี๋ยวพอจุดธูปกันพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ก็คือเลขฝันพ่อคือคือศูนย์แปดห้ากับพ่อฝันว่าเด็กน้อยนี่อมเหรียญค่ายออกมามีสิบแปดเหรียญ นะครับแล้วก็เลขทูปน้ำพี่น้อง เออ จะลงเป็นลาวพัฒนาเนาะ
จ้ะ
วันจันทร์ที่ยี่สิบสาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อ
เพราะว่าลาวของพ่อนี่
ของพ่อแม่น
ความฝันพ่อแม่นอีหลี
ความฝันไปเล่าว
พ่อโทรไปบอกหลานซื้อสี่ห้า
ค่ะ
อ่า
ห้าห้าสี่สี่
อ่าท่านผู้ชมพอเพิ่นจุดธูปแล้วจังมาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ จะเห็นเป็นตัวใดนะครับผม สีมาอีกแล้วท่านผู้ชม เอาเห็นแล้วสันฟอว่า
เอ้ยสี่วงกงแล้วนะ
สีมาแล้วพี่น้อง
อืม
อืม สีอย่างเนาะปูคือเป็นหัวอยู่เนาะ พี่น้อง
โอ้ เป็นหัวหกอีก
อ่า อาสาธุเด้อปูเด้อ ปูท่านได้กลับมาบ่เนาะปู นะครับแต่ว่าเลขฝันพอกับแม่นได้อพี่น้องเด้อ พอมัก ศูนย์แปดห้านะครับผมอ่า
กับสิบแปด
กับสิบแปดมันบ่พอศูนย์แปดห้ากับสิบแปดเดี๋ยวรอเลขถูกท่านผู้ชม
เด็กน้อยเด็กน้อยอมเงินไว้แล้วมันชี้ใส่ปากมันพ่อถามหาเงินเงินอยู่ใส่มันว่าอยู่นี่มันว่า
ครับ ครับผมอืม
อืมค่ะพ่อก็เลยมักสิบแปด
มึงคายออกมาเดี๋ยวนี้มึงบื้อตายเถอะมึงเข้ามาค้านนิ่งนิ่งมาหาพ่อแล้วมา
อืม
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 คายออก
ครับผม
คายออกมันเบิด
เอาท่านผู้ชม สี่หกยังละพ่อศูนย์หรือเก้า
เบิ่งบ่ทันได้เบิดอืม
เอาพี่น้อง รอได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม
นี่ใกล้แล้ว
เห็นชัดแล้วท่านผู้ชมบาทนี่
อืมอันนี้เห็นให้แล้ว
สี่หกเก้าน้องพ่อเนาะ
แมน
เอาท่านผู้ชม
สี่หกเก้า
สาธุเด้อปูเด้อน้องพี่น้องอืม เขาตรงๆเด้อปูเด้อจะได้นำผลไม้มาถวาย ปูเพิ่นสันสันบักไม้มันบ่พ่อ
แมน
เออ นะครับท่านผู้ชม สี่หกเก้า ชัดแล้วเนาะพ่อเนาะ
แมนสี่หกเก้า
อ่าแต่ว่าพ่อเลขฟันนี่พ่อมักตัวใดกับพ่อของพ่อนะ
พ่อกับมักศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า อ่าเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชม นะครับผม เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ พ่อเพิ่นฝันตั้งแต่เตางวดเนาะพี่น้องเนาะมาหาพ่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับหาหกมาหกหานะครับถ้าพ่อเพิ่นให้ตองวดละไปเพื่อนบ้านเขาเลย นะครับไปลาวพัฒนานะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาหกห้า พ่อเพิ่นเน้นให้แค่สองคู่อันนี้ อ่างวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอ่าหาผู้ใดมัก เพื่อนตำลาวเฮาวันจันทร์นี้ นะครับยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเลขธูปปู่ปะขาวต้นโพใหญ่ นะครับ สี่หกเก้าครับถ้ารูดรูดสี่กับหกได้อพี่น้องเด้อ นะครับถ้ารูดรูดสี่กับหกนะครับเบ้าเท่าตัดให้สี่หก สี่เก้า หกเก้า นะครับ พ่อเพิ่นฝัน นะครับเลขฝันพ่อเพิ่นมักไปนะครับมักไป อ่าเพื่อนบ้านเฮามักไปลาวพัฒนา ศูนย์แปดห้าอันนี้เบ้าเท่าตัดให้แปดห้า ศูนย์แปด ศูนย์ห้า หนึ่งแปด เลขฝันพ่อเพิ่นเอาแคปไปน้ำพี่น้องหาผู้ใดมักชุดนี้หามาอีก นะครับเน้นๆกับสี่หก สี่เก้า หกเก้านะครับชุดเลขฝันพ่อเพิ่นว่ามักแปดหารบ่พ่อแปดหาหนึ่งแปด
ก็ยังตรงกันอยู่ศูนย์ห้าห้าศูนย์เลยค่ะ
อ่า ศูนย์แปด ศูนย์ห้าท่านผู้ชม
ค่ะ
เอานะครับผมเพื่อได้โชค <laughs> เพื่อได้โชคนะพ่อเนาะ
หาได้โชคหาเพิ่นให้
อ่า กลับไปเลยพี่น้องนี่ พ่อเพิ่นเอาดอกแค่แม่หมูเพิ่นก็นั่งปอกเอา เอาเกสรออกมันจังบ่ขมจะต้มพี่น้อง
เกสรมันออก ค่ะ
กินกับป่น ปุ่นน่ะหน่อไม้ไร
ยายยายบอกจักเตือได้แล้วรวมวัด
เออ
ค่ะ
เอาสาธุเด้อปู่เด้อนะครับผมหาได้โชคได้นั่นน้ำปูจะได้นำผลไม้มาถวายปู่พี่น้อง
แม่นจะดอกเอวส่ง
นะครับปู่เพิ่นไปเที่ยวเองท่านได้กลับมาบ่หรือจังใด เอาพ่อมาพี่นะพ่อจะได้ขอบคุณพ่อ นะครับอ่ะ นะครับขอบคุณพ่อเมืองลาวนะพ่อเนาะสาธุบุญน้ำปูหาปูเพิ่นให้โชค
อ่า หาปูเพิ่นให้โชคติดตามน้องเบิ่ง
นะพ่อเนาะ ครับผม
หามันแม่น
หาแม่นกะ วันจันทร์วันอังคารเดี๋ยวมาหาพ่ออีกพี่น้อง
เพราะว่าผู้เฒ่าอยากกินขนมเด้
เอ่อวัน
เมื่อ
โอ้
อังคาร
คืนนี่
ค่ะ
เออ
พ่อนั่งป้อนขนมเพิ่น
เออเอาพอกันคลิปหน้านะพ่อเนาะ
เขาหัวหัวงอกขาวจนฟ้อนอยู่สั่นงอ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 นยัง
ค่ะ
อ่าขอบคุณครับพ่อ
ไม่ยิง ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ